เที่ยวนอกครั้งแรกเคยยังครับ
ยังครับ
ไม่เคย
เคยไปจีนครับ
ผมไม่เคยครับ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่เคยเลยแต่ว่ามีแผนๆไว้อยู่
แต่ถ้าให้เลือกระหว่างสิงคโปร์ มาเลฮ่องกง เวียดนาม ไต้หวัน อยากไปประเทศไหนครับ
เวียดนามครับ
สิงคโปร์ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
อยากไปแบบกินอาหารที่นั่นด้วย
ไปฮ่องกงครับ
ไต้หวันครับ
เพราะว่าอะไรครับ
สถานที่เที่ยวมันสวยอะไรเงี้ยครับ
ไต้หวัน
สิงคโปร์ค่ะ
เวียดนาม
เพราะว่าอะไรครับ
อยากดูเมอร์ไลออน อยากทำท่าแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากไปซื้อชุดเวียดนาม
ไปมาเลเซียครับ
เพราะอะไรครับ
อยากไปตามเป้อารักษ์ครับ
มาเลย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 
ไต้หวันฮ่องกงค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ชานมไข่มุกเลย
พี่คิดว่าหนุ่มประเทศไหนเด็ดสุดครับ
ก็ต้องหนุ่มเวียดนามป้าแบบเท่ๆแต่งตัวเก่งๆจับจ้าบฮ่องกงนะคะ
ฮ่องกงเหรอทำไมเหรอ
หนุ่มจีน หน้าตาน่ารัก
แต่ถ้าสมมติเลือกได้เนี่ยอยากไปกับใครครับประเทศนั้น
ไปด้วยกันปะไปด้วยกัน ไปกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนจริงหรือเปล่า
จริง ก็ต้องไปกับเพื่อนป้าแล้วเราค่อยไปแบบหาแฟนควงที่นู่นเอา
แล้วมีเรื่องอะไรกังวลไหมครับถ้าต้องเที่ยวนอกครั้งแรก
เรื่องภาษาแล้วกันนะคะ
สภาพอากาศกลัวแบบปรับตัวไม่ทัน
เครื่องบิน delay ครับ
กลัวตกเครื่อง
กลัวเรื่อง delay มากเพราะว่าเออทุกอย่างเราจองไว้หมดแล้วทั้งโรงแรมทั้งรถอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเรา delay ขึ้นมาเราก็ต้องเสียตังค์เพิ่มใช่ป่ะแล้วเราจะเอาเงินจากไหนไปจ่ายอ่ะ
จังหวะนี้ไม่ต้องกังวล ครั้งแรกที่ใช่เที่ยวนอกให้ชัวร์ต้อง Air Asia บินตรงเวลาชัวร์เที่ยวครบตามแผนสะดวกชัวร์ flight เยอะเลือกได้ วางใจได้ชัวร์การันตีด้วยรางวัลสายการบิน low cost ที่ดีที่สุดในโลกถึง สิบสี่ ปีซ้อน
ว้าว
อยากเที่ยวยังคะ
แล้วถ้าใครอยากเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกมาเจอกันที่สยามสแควร์ซอย สี่ มีแจกตั๋วบินฟรี แจกรูปโพลารอยด์และสติกเกอร์ art art สุดน่ารัก ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บ๊ายบาย